สาวิตรีตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
สถานีรถไฟอุบลราชธานี kanlayaตื่นเต้นมาก
คุณจะไปไหน
ไปไหนหรือ
ตอนนี้เรามารอเพื่อนอยู่ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีอยู่ที่วารินชำราบนะคะ การเดินทางของหนิงเมื่อนี้นะคะ เรานั่ง
รถทัวร์ แล้วเราก็ต่อรถ
เรานั่งรถทัวร์จากยโสธร แล้วมาลงที่บขส.อุบล เสร็จแล้วเราก็นั่งแท็กซี่
แท็กซี่
นั่งแท็กซี่ไป นั่งแท็กซี่ไปวัดธงศรีเมืองนะคะ ไปกราบ อ่า ธาตุของอาจารย์นิโรธเมืองอุบล อาจารย์ที่เฮาเคารพของบ้านนี้เนี่ยนะคะ และทีนี้เสร็จแล้ว ก็ไปเคารพที่ศาล
เดิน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 มีเดินด้วย
เดิน เดินไปที่ศาลเจ้าพ่อหลัก ศาลหลักเมืองของอุบลเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เรา
ไกลนิดหน่อย
เราก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนถึงไหนแล้ว เพื่อนก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าคุณจะมารอฉันอยู่ที่สถานีรถไฟ นิ้งก็อึ้งอยู่เด้ค่ะ สถานีรถไฟ เอ๊ะ กูต้องไปวารินนี่หว่า เอ้า แล้วกูจะไปยังไงวะ บ่เป็นหยัง บัดนี้ เรานั่งแท็กซี่รู้สึกว่าแท็กซี่จะพาเราวน เราก็เลยไม่อยากเสียค่าแท็กซี่เยอะอีกแล้ว หนิงก็เลย
นั่งรถสองแถวแดงกลับเข้าไปที่บขส
ก็เลยถาม อ่า คนที่อยู่ตรงศาลหลักเมืองอะนะคะว่า เอ๊ะ จะไปวารินนี่ จะไปจั่งใด เขาก็เลยว่าจะไป ไปบขส เพิ่นก็เลยบอกให้ว่า เอ่อ ขึ้นรถฝั่งตรงข้ามที่จะไปบขสนะคะ ทีนี้ เพิ่นเปิดเพลง เพลงเขาสิถูกลิขสิทธิ์บ่น้อ ทีนี้ นั่งรถแดง รถสองแถวแดง ไปลงบขส สิหารถมาวารินบัด ก็เลยถามคิวรถตู้อยู่หั้น เขาก็เลยบอกว่าให้ขึ้นคันแดงนั่น เพราะว่าเขาไปตลาดวาริน เอาไปตลาดวารินมันบ่แม่นจุดหมายของเรา จุดหมายของเรานี่ เรา เราอยากลง อ่า
เอ้ย
สถานีรถไฟ ก็พอดีพ้อรถคันสีขาวเบอร์สองนะคะ ถ้าไผ ไผจะมาก็คือ ถึงสถานีรถไฟเลยค่ะ เป็นอิหยังที่แฮปปีมาก แล้วนิ้งก็แฮปปีมากในการเดินทางนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เออ เราจะไปหั้นมานี่ก็คืออุบลมี มีรถโดยสารที่ประทับใจอีหลีค่ะ อาจจะรอนานแหน่นิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าเราบ่ได้เร่งรีบอิหยังนี่ก็คือชิลๆนะคะ อ่า ก็จบการรีวิวการเดินทางครึ่งแรกของเราวันนี้ ตอนนี้เราก็นั่งรอเพื่อนเราอยู่ที่ สถานีรถไฟ อุบลนะคะ ค่ะ
ฉันกินข้าวต้มไปสองลูกฉันกิน